สาระน่ารู้ ในห้องห้องสาระน่ารู้ รู้ สาระน่ารู้ สาระน่ารู้
เทคนิคทำให้พริกดกแตกดอกออกผลจนกิ่งแทบหัก ใครที่เป็นสายปลูกผักพืชพันธุ์สวนครัวต่างๆ พริกน่าจะเป็นพืชพันธุ์ชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆถือเป็นพืชผักคู่บ้านแต่เมื่อปลูกพริกไปแล้วหลายคนประสบปัญหาพริกไม่ออกผลเรามีเคล็ดลับมาแนะนำดังนี้ เคล็ดลับทำให้พริกดก อุปกรณ์ หนึ่ง น้ำเปล่าใส่กะละมังขนาดใหญ่ประมาณค่อนกะละมัง สอง ไข่หนึ่ง ฟอง สาม เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่ง ฝา สี่ ผงชูรสเศษหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะ วิธีทำ หนึ่ง ตีให้เข้ากันช่วยเพิ่มสารอาหารให้พริกผสมลงในน้ำเปล่าค่อนกะละมังมีสารอาหารมากมาย สอง รดต้นพริกอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งตอนเริ่มมีดอก